ลูกเบี้ยวๆมันไม่มีภูใหญ่หรอก
นี่นะครับ FC วันนี้จะพา FC มากิน ทุเรียน เงาะใต้นะเงาะใต้นะเงาะใต้นะ นี่ ดู เอาไหม นี่จะเป็นเนื้อหวาน โอ้โห โอ้โห FC สุดยอด ดูนะครับ FC ดูนะ โอ้โหไม่พ้นนะครับ ไม่พ้น นะเดี๋ยวจะลองชิม นี่กินของ ดูนะ อร่อยมากครับ FC วันนี้เราจะพากันมากิน นะระวังมีด ทุเรียน อร่อยมากๆ อร่อยมากๆ ดูนะ โคตรอร่อยนะ FC อร่อยมากๆ หมดยังนะ
อีกคู่นึง